สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ทริปกลับบ้านแล้วสาวเมืองลาวที่รักจ้า วันนี้เราก็จะเดินทางจากสนามบินดอนเมืองนะคะ เพื่อสู่ท่าอากาศยานอุดรธานี แล้วเดินทางต่อมาที่ท่ารถตลาดเช้าเวียงจันทน์ค่ะ เพื่อที่จะเดินทางด้วยรถไฟความเร็วสูงนะคะ จากเวียงจันทน์ไปที่หลวงพระบางจ้า จุดแรกนี้เราเริ่มกันที่ท่ารถบขส.เก่าที่อุดรธานีนะคะ อยู่ตรงใกล้ๆเซ็นทรัลค่ะ ซื้อตั๋วอยู่ที่ราคา 80 บาทนะคะ แล้วเดินทางไปกับรถทัวร์ตัวนี้เลย รถทัวร์นี้ใช้ระยะเวลา 3 ชั่วโมงนะคะ จากอุดรธานีไปที่เวียงจันทน์ค่ะ โดยจะจอดที่ด่านให้เรา 1 รอบนะคะ แล้วให้ใบนี้มาค่ะ ใบ immigration นี้ห้ามหายจนกว่าจะจบการเดินทางนะคะ 3 ชั่วโมงผ่านไปก็มาถึงแล้วนะคะ ท่ารถตลาดเช้าเวียงจันทน์ค่ะ ซึ่งท่ารถนี้ตอนที่เราเดินทางกลับนะคะ เราก็จะมาซื้อตั๋วตรงนี้ค่ะ ก็คือจะอยู่ขวามือของท่ารถนะคะ จะมีแปะเวลาการเดินทางและราคาอยู่นะคะ สามารถดูข้อมูลที่ตรงนี้ได้เลยค่ะ และตรงนี้มีรับแลกเงินด้วยนะคะทุกคน สำหรับทริปการเดินทางนี้ใช้การเดินเท้าและบัสเป็นหลักนะคะ แต่สำหรับใครที่ไม่ถนัดเนี่ยสามารถใช้แอปเรียกรถตัวนี้ได้เลย การใช้งานก็จะเหมือน Grab บ้านเราเลยค่ะทุกคน
คือมาถึงเวียงจันทน์ตอนค่ำแล้วนะคะ กว่าจะกลับไปที่พัก ลาวไม่เล็กนะคะ ดู เดี๋ยวจะไปเดินดูประตูชัยว่า เป็นยังไง ไปดูประตูชัยกันจ้ะ สบายดี สบายดี เอ๊ สบายดี ประตูชัยค่ะ
เอาละค่ะทุกคนเราเริ่มต้นกันที่ประตูชัยนะคะ หรือที่คนลาวเขาเรียกกันว่าประตูไซค่ะ จริงๆสำหรับประเทศลาวแหม่มไม่ได้ทำการบ้านอะไรมากมายนะคะ ก็เลยไม่มีอะไรจะมาแนะนำทุกคน เพียงแต่ว่าที่นี่เป็นสถานที่แลนด์มาร์คที่ก็ต้องมาแหละสำหรับประเทศลาว ก็เลยมาที่ตรงนี้ให้ทุกคนดูก่อนนะคะ ซึ่งประตูไซเนี่ยก็จะสร้างเลียนแบบวัฒนธรรมฝรั่งเศสแหละเนาะ จริงๆฝรั่งเศสเนี่ยเขาเคยล่าอาณานิคมแล้วก็เคยได้ลาวเนี่ยเป็นหนึ่งในเมืองขึ้นของเขาค่ะ ปกครองกันอยู่ระยะหนึ่ง ลาวก็เลยได้อะไรๆจากฝรั่งเศสมาก็เป็นวัฒนธรรมประมาณนี้แหละ ซึ่งในวันแรกที่แหม่มมาถึงประเทศลาวนะคะ มันเป็นตอนค่ำๆแล้วค่ะทุกคน ก็มาเจอกับพี่ๆจากบริษัทนันยางเท็กซ์ไทล์นะคะ ที่เขาไปทำงานในประเทศลาวค่ะ เขาก็ใจดีเนาะ พาแหม่มขึ้นรถไปเที่ยวอีกสถานที่หนึ่งต่อจากที่นี่ค่ะ ซึ่งเป็นที่ที่ทุกคนจะต้องไปก็คือที่นี่ค่ะ พระธาตุหลวง ซึ่งปกติแล้วเนี่ยคนก็จะมาในตอนกลางวันเนาะทุกคน แต่จริงๆแล้วตอนคืนเนี่ยสวยมากเหมือนกันนะคะ ซึ่งในวันถัดๆไปก็เดินเล่นไปเรื่อยนะคะ ไปดูพระธาตุดำเอย ไปดูวัดศรีสะเกษเอย แล้วก็ไปดูหอพระแก้วเอยค่ะ แต่หอพระแก้วเนี่ยจะติดโชคร้ายไปนิดนึงว่าเรามาในตอนที่เขาปิดทำการแล้ว ก็เลยไม่ได้ดูนะคะ ก็เลยได้เก็บภาพมาให้ทุกคนดูแค่เพียงเท่านี้ค่ะ เดินมาถึงตรงนี้งงเลยนะคะทุกคนไม่รู้ว่าที่นี่ประเทศลาวหรือประเทศจีน และนี่จากความเดิมตอนที่แล้วค่ะ ที่พี่ๆจากบริษัทนันยางเทคไทยนะคะ พาไปชมพระธาตุหลวงแล้วเนี่ย ก็ยังพาแหม่มไปเลี้ยงข้าวหนึ่งมื้อด้วยค่ะ ยังไงขอบคุณคุณพี่มุกดามากๆเลยนะคะ ตรงนี้เขาก็จะเรียกว่าย่านสีหอมค่ะ
แม่ค้าคนสวยขายหอยอะไรนะคะ หอยนาจ้ะ20,000 กีบอย่างเงี้ยคะ 20,000
สำหรับย่านสีหอมตรงนี้นะคะ เขาก็จะเรียกกันว่าเป็นเซ็นเตอร์พอยต์เมืองลาวค่ะทุกคน ซึ่งในย่านสีหอมนี้ก็จะขายอาหารคล้ายๆลักษณะของการเป็นสตรีทฟู้ดนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอาหารการกินตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้ต่างจากประเทศไทยบ้านเราเลยค่ะ อาหารก็ลักษณะคล้ายคลึงกันเหมือนเราไปเดินตลาดนัดเลย ผ่านได้ก็ผ่านค่ะ ตรงนี้ไม่ซีเรียสเนาะ ดังนั้นจะตัดภาพไปที่เช้าวันรุ่งขึ้นเลยนะคะสำหรับการเดินทางไปขึ้นรถไฟ EMU ค่ะ ไปเริ่มต้นที่ท่ารถตลาดเช้าเหมือนเดิมนะคะ ทุกการเดินทางที่เวียงจันทน์นี้จะเริ่มต้นที่ท่ารถตลาดเช้านี้ทั้งหมดค่ะ
โทษค่ะ ไปสถานีรถไฟรอบเช้าสุด คันนี้ คนละ 15,000โอเค ขอบคุณค่ะ
ทุกครั้งเวลาเดินทางด้วยรถสาธารณะแหม่มก็พยายามมองข้างๆทางตลอดเวลานะคะว่าบ้านเมืองเขามีอะไรแตกต่างจากเราบ้าง สิ่งที่ได้พบเห็นตลอดการเดินทางนี้ค่ะ คือตัวอักษรภาษาจีนเต็มบ้านเต็มเมืองลาวไปหมดเลยค่ะ ก็ปรากฏว่าประเทศลาวนะคะจะเป็นทุนจีนแทบจะทั้งหมดเลยค่ะ ซึ่งก็ไม่เว้นแม้กระทั่งรถไฟความเร็วสูงที่เรากำลังจะไปนี่เลยค่ะ เมื่อเราเข้าไปถึงสถานีรถไฟความเร็วสูงนะคะ ทางด้านขวามือสุดก็จะเป็นสถานที่ที่ขายตั๋วค่ะ ตรงนี้จะเรียกว่าบ่อนขายปี้ขายตามเวลานี้เลยนะคะทุกคน เข้ามาที่ตรงนี้นะคะ ต่อคิวจะมีเจ้าพนักงานผู้หญิงค่ะ คอยให้บริการเราอยู่ค่ะ เราก็จะได้ตั๋วมาแล้วนะในราคาประมาณ 500 บาท ตรวจแล้วตรวจอีกนะคะ กว่าจะเข้าไปถึงข้างในค่ะ เพราะฉะนั้นเผื่อเวลาด้วยนะคะทุกคน เมื่อตรวจตั๋วกันเสร็จแล้วนะคะทุกคน เราก็จะพาทุกคนเข้าไปดูรถไฟความเร็วสูงกันค่ะว่าภายในจะเป็นยังไงค่ะ ก่อนอื่นจะพาทุกคนมาดูในเรื่องของห้องน้ำก่อนเลยนะคะทุกคน สำหรับห้องน้ำไม่ต้องกังวลนะคะ ในเรื่องของความสะอาดสะอาดดีเยี่ยมมาก เพียงแต่ที่นั่งจะเป็นแบบนั่งยองค่ะทุกคน สำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของข้อเข่าก็เตรียมตัวมาไว้ให้ดีนะคะ ต่อมาใต้ที่นั่งที่เรานั่งนะคะ ก็จะมีที่ชาร์จไฟอยู่ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถใช้ทั้งอะแดปเตอร์เนาะ แล้วก็ใช้ USB นะคะ ในการเสียบชาร์จได้เลย ถ้าพร้อมแล้วทุกคนออกเดินทางกันเลยค่ะ ทาดา 2 ชั่วโมงผ่านไปไวเหมือนโกหกถึงแล้วค่ะทุกคนสถานีหลวงพระบางจ้ะ เมื่อมาถึงสถานีหลวงพระบางแล้วนะคะ ถ่ายรูปกันเปาะแปะชมวิวกันนิดหน่อย แล้วเดินตรงลงไปด้านล่างเลยค่ะ จะมีคิวรถตู้ค่ะ ราคา 35,000 กีบ ไปลงที่ตรงจุดนี้ค่ะ แล้วเมื่อถึงตอนขากลับก็ซื้อตั๋วล่วงหน้าเพื่อที่จะมาขึ้นรถกลับที่ตรงจุดนี้เหมือนกันนะจ๊ะ เดี๋ยวหลวงพระบางเราจะพาเริ่มต้นที่ชมวิวริมแม่น้ำโขงกันก่อนเลยนะคะทุกคน
อันนี้เป็นริมแม่น้ำโขงนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่ง ลาวเหมือนกัน แล้วก็ถัดออกไปอย่างเงี้ยค่ะ ที่จังหวัดที่ตรงกันที่เป็นไทยของเรา ก็จะเป็นจังหวัดน่านค่ะ
ซึ่งในวันนั้นนะคะทุกคนแหม่มก็เลือกที่จะเช่าจักรยานเพื่อขี่ชมวิวเมืองหลวงพระบางค่ะ วิวแม่น้ำโขงนี่สวยมาก ค่าเช่าจักรยานอยู่ที่วันละ 30,000 กีบค่ะทุกคน ซึ่งเมืองหลวงพระบางเนี่ยนะคะ ได้รับการแต่งตั้งจากยูเนสโกเนี่ยให้เป็นเมืองมรดกโลกด้วยล่ะค่ะ ซึ่งล้วนส่วนใหญ่สถานที่ท่องเที่ยวในหลวงพระบางนี้นะคะ ก็จะเป็นวัดเป็นส่วนใหญ่ค่ะ และที่เราเห็นอยู่นี้นะคะ ก็เรียกว่าช่อฟ้าค่ะทุกคนที่อยู่ตรงกลางหลังคานี้เนาะ มีอยู่ในทุกวัดเลยค่ะ
สบายดี สบายดี
สำหรับทริปนี้ก็เป็นคนดีที่เข้าวัดนะคะ ตลอดการเดินทางของทริปนี้ก็เลยจะไม่เจอแดดเลยค่ะทุกคน เดินเกือบจะสุดริมน้ำโขงแล้วค่ะทุกคนก็มาเจอวัดนี้ค่ะ เกือบจะไม่เข้าแล้วเชียวนะคะ วัดนี้เนี่ยเขาบอกว่าต้องไปค่ะ วัดเชียงทอง วัดนี้ก็มีค่าเข้าด้วยนะคะทุกคน ส่วนมากคนที่มาวัดนี้นอกจากที่จะมาดูความสวยงามของวัดแล้วก็วิวแม่น้ำโขงที่อยู่ด้านข้างแล้วนะคะ เขาก็ยังไปถ่ายรูปกับตรงนี้ค่ะ โบสถ์สีชมพู วัดวัดนี้ก็ได้รับการยกย่องเป็นอัญมณีแห่งล้านช้าง และต่อมาได้เป็นต้นแบบสถาปัตยกรรมต่างๆที่อยู่ในเมืองหลวงพระบางอีกด้วยค่ะ ผนังด้านในจะถูกประดับด้วยลายฟอกคำ ซึ่งทางด้านในก็เหมือนกันนะคะ ลายฟอกคำนี้จะบอกเล่าถึงนิทานชาดกและประวัติเมืองของหลวงพระบางค่ะ ซึ่งยังมีอีกมากมายหลายวัดเลยนะคะสำหรับเมืองหลวงพระบางนี้ ซึ่งวัดต่างๆนะคะก็จะเป็นศิลปะแบบล้านช้างค่ะ ซึ่งจะเป็นศิลปะคล้ายๆกับแบบทางเหนือของประเทศไทยเราค่ะ เดินชมเมืองสวยๆเพลินๆเสร็จแล้วไหว้พระกันเรียบร้อยแล้ว เราจะพาวาร์ปไปที่อีกวันหนึ่งเลยนะคะ อีกวันหนึ่งเราจะพาทุกท่านไปที่พระธาตุภูสีค่ะ ซึ่งเป็นที่ที่ต้องห้ามพลาดสำหรับหลวงพระบางค่ะ ที่นี่จะมีค่าเข้าชมอยู่ที่ 20,000 กีบนะคะทุกคน และเราต้องเดินขึ้นบันไดไปทั้งหมด 328 ขั้นค่ะ เพื่อที่จะขึ้นไปชมยอดพระธาตุภูสีค่ะ พักทุกขั้นบันไดเลยจ้ะ อีกนานไหมก็ไม่รู้ พระธาตุภูสีนี้นะคะ ก็คือพระธาตุที่สร้างอยู่บนภูเขาที่มีความสูงกว่า 150 เมตรนะคะ ใจกลางเมืองหลวงพระบางค่ะ ซึ่งเดิมแล้วยอดภูเขาตัวนี้นะคะ ชื่อว่าภูสวงค่ะทุกคน แต่เมื่อครั้งหนึ่งนะคะ เคยมีฤาษีขึ้นมาอาศัยอยู่บนนี้ค่ะ จากคำว่าภูสวงนะคะ ก็เลยเรียกเปลี่ยนเป็นภูสีค่ะ ก็คือที่อยู่ของฤาษีนั่นเองนะคะ เมื่อขึ้นมาบนยอดภูสีนะคะ ก็ได้เจอกับวิวเมืองหลวงพระบางสวยๆแบบนี้ค่ะ ให้มาตอนเช้านะคะ ในวันไหนที่มีหมอกก็จะเห็นหมอก ได้สูดอากาศเต็มปอดแบบนี้เลยค่ะ
ตุ้งพระธาตุภูสีจ้า สวัสดีตอนเช้า
และนี่คือพระราชวังหลวงพระบางนะคะ จะอยู่ตรงข้ามกับพระธาตุภูสีพอดีเป๊ะเลยค่ะ ยังไม่หมดวัดนะคะทุกคน แต่สัญญาว่าวัดนี้น่าจะเป็นวัดท้ายๆแล้วล่ะ เราไปไหว้พระกันสักหน่อยค่ะ เพื่อความเป็นสิริมงคล เจ้าดอกไม้บูชาพระนี้ก็อยู่ที่ราคาประมาณ 6,000 กีบนะคะ หรือประมาณไม่ถึง 10 บาทค่ะ และตอนนี้ก็มาถึงวันศุกร์ตอนเย็นแล้วนะคะ สาวๆมาตั้งขายหวยแล้วจ้า ยามค่ำของหลวงพระบางนะคะ ก็อย่าลืมมาเดินตลาดนัดที่อยู่หน้าพระราชวังหลวงพระบางค่ะ แล้วมาที่ตลาดแลงตรงนี้ค่ะ ให้รีบมาตั้งแต่หัววันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดตอนตกค่ำแล้วโต๊ะแทบจะไม่ว่างเลยล่ะค่ะทุกคน ที่นี่เขาจะเป็นแหล่งศูนย์รวมของสตรีทฟู้ดนะคะ ตอนค่ำๆดึกๆก็จะมีดนตรีสดด้วยค่ะ ถ้าทุกคนได้มาตรงนี้นะคะ ก็อย่าลืมมาอุดหนุนร้านมินตรายำจีนนะจ๊ะ จะได้รู้กันว่ายำที่เป็นแบบจีนเนี่ยมันเป็นยังไงค่ะ
กี้แม่ค้าบอกขีดเท่าไหร่นะคะ
9,000 กีบ
9,000 กีบแล้วก็ชอบรสไหนก็บอกแม่ค้าอย่างนี้ มันคือยำจีนอย่างนี้ มีความให้ชิมก่อนด้วย เผ็ดอีกหน่อยได้ไหม <laughs> แม่ค้าบอกกินเผ็ดจังวะ เอาให้ร้องไห้เลย อ้าวน่ากินมาก นี่เด้อยำจีนเด้อร้านนี้เด้อ
หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะคะ ยำจีน รสชาติมันจะเผ็ดๆ เค็มๆ นัวๆ เปรี้ยวนิดหวานหน่อยบอกไม่ถูกค่ะ แต่เป็นกับแกล้มชั้นเลิศได้เลยนะ
อืม
ต้องลองเลยต้องลองถ้ามาหลวงพระบางต้องลองยำจีน แล้วมีเครื่องหลายๆอย่างมีหูหมูมีอะไรด้วยตีนไก่ข้อไก่ ปลาหมึกไส้กรอกอะไรอย่างเงี้ย จานนี้ก็ 20,000 กีบค่ะ ตอนแรกก็ว่าจะไม่สั่งกินแต่เดี๋ยวจะหาว่ามาไม่ถึงหลวงพระบาง นี่ ตำหลวงพระบาง ปลาร้าหอมมากอ่ะ เอาเลยเอาเลย ลองเลยลองเลย ถึงแล้วหลวงพระบาง
ยังไงก็มาลิ้มลองรสชาติตำหลวงพระบางแท้ๆที่หลวงพระบางให้ถึงที่นะคะ
ต่อจากนั้นขอเชิญทุกท่านเข้าสู่การแฮงเอาท์ในแบบฉบับของหลวงพระบางค่ะ ซึ่งแฮงเอาท์นี้ต้องขอบคุณน้องเบลกับน้องไข่มุกมากๆนะคะ น้องน่ารักมากค่ะ ถึงพี่จะจำตอนจบของเรื่องนี้ไม่ได้ก็ตาม
อันนี้ใครก่อนไข่มุกใครก่อนเบล กูสวยสุด ที่สุด
ตัดภาพมายังเช้าวันที่แสนสดใสในหลวงพระบางกันจ้ะ ถึงแม้จะพังมากชิบหายมากแค่ไหนก็ตาม อย่าลืมมาดูตักบาตรเช้าที่เป็นประเพณีของชาวหลวงพระบางนะคะ แม้แต่หมายังไม่อยากเข้าใกล้ฉันเลยจ้ะ สภาพคือไม่ไหวอย่าฝืน อาการวันนี้คือผีเข้าผีออกมากเลยค่ะทุกคน แต่ก็ยังฝืนใจไปเดินตลาดเช้านะคะ แล้วก็ได้ซื้อหนังควายโง่ๆกลับไปฝากแม่ที่บ้านด้วย เขาบอกของฝากต้องห้ามพลาดจะเป็นผ้าซิ่นนะคะ แต่บ้านเราไม่มีใครใส่ค่ะเลยไม่ได้ซื้อ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอาหารการกินค่ะ พืชผลทางการเกษตรนะคะ เขาบอกว่าชาวหลวงพระบางเนี่ยยังทำอาหารกินเองกันในครัวเรือนค่ะ ก็เลยจะมีขายพวกอุปกรณ์ประกอบอาหารอะไรพวกเนี้ยเป็นส่วนใหญ่ค่ะ และนี่ยังคงมั่นใจว่าเมื่อเดินผ่านร้านนี้จะต้องโดนตกอยู่ร่ำไป ร้านนี้ขายข้าวปุ้นน้ำชิ้นเนื้อน้ำชิ้นหมูค่ะ
เขาเรียกขนมจีนอะไรนะคะ
อันนี้น้ำเนื้อน้ำหมู
อ๋อ เอาเนื้อค่ะ
น้ำเนื้อ
น้ำเนื้ออย่างเงี้ยค่ะ
เอ็นเกี๊ยวเนาะ
อ่า
น้ำปลาที่ลวก
แล้วอันนี้คืออะไรอะคะ
อันนี้ข้าวซอย
เขาเอาไว้กิน โอ้ น่ากินจัง มันคืออะไรอะคะ
ปูหมกปู
หมกปู มานี่ อันนี้ข้าวซอย
ส่วนมากก็จะเป็นเฝอซะส่วนใหญ่นะคะ อาหารที่นี่ชามใหญ่มากนะคะทุกคน อันนี้เป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าข้าวซอยนะคะ แต่แหม่มว่าเหมือนขนมจีนน้ำเงี้ยวมากกว่า อันนี้พามาดูร้านปิ้งนะคะ ถ้าให้แนะนำจะแนะนำเป็นไส้อั่วควายค่ะ อยากบอกว่าอร่อยมาก และต่อไปจะพามาชมที่พักแบบโฮสเทลนะคะ ที่นี่คือสายลมเย็นโฮสเทลแอนด์คาเฟ่ค่ะ เป็นที่พักแบบโฮสเทลนะคะ ในราคา 335 บาทรวมอาหารเช้าค่ะ ที่นี่ก็จะมีล็อกเกอร์ให้เก็บกระเป๋าในขนาด 20 นิ้วนะคะ 1 บานค่ะ ตกแต่งในแบบ loft กึ่งมินิมอลค่ะ ห้องน้ำสะอาดมากนะคะทุกคน ที่แหม่มเลือกเข้าพักในแบบโฮสเทลนะคะ ไม่ใช่เรื่องของราคาที่ถูกกว่าโรงแรมทั่วไปเท่านั้นค่ะ แต่หมายถึงในเวลาการที่เราเข้าพักโฮสเทลนะคะ เวลาที่เราเข้าเช็คอินเนี่ย ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นช่วงบ่ายเหมือนการเข้าเช็คอินโรงแรมค่ะ บางทีการเดินทางแบบ backpack เนี่ยนะคะ มันเหนื่อยมากค่ะทุกคน พอถึงที่พักเราก็อยากจะพักผ่อนก่อนที่จะออกไปเที่ยวในวาระต่อไปนะคะ ซึ่งการเข้ามาพักแบบโฮสเทลเนี่ย เราก็ไม่ต้องรอให้ถึงบ่าย ก็สามารถเช็คอินแล้วก็เข้าพักได้เลยค่ะ ราคา 335 บาทนี้รวมอาหารเช้าด้วยนะคะ อ่ะ เอียงคอดูกันค่ะทุกคน เพราะว่าลืมถ่ายคลิปวิดีโอมา
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอก ที ไปแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียที มีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจ ได้โปรด ฉันได้รู้ที ว่าสุดท้ายแล้วฉันยังมีความหมาย
ไปค่ะ ต่อไปพาไปสำรวจค่าครองชีพนะคะ ว่าถ้าอยากอยู่เมืองลาวเนี่ยต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะอยู่รอดจ้ะ ที่เวียงจันทน์นี้จะมีห้างอยู่2ห้างด้วยกันนะคะ ก็คือปาร์คสัน แล้วก็เวียงจันทน์เซ็นเตอร์ค่ะ มีโรงหนังเมเจอร์นะค่าตั๋วก็ไม่แพงเท่าไหร่ แต่หนังนั้นเก่ามากเลย ค่าทำผมก็ราคาเบาๆจ้ะ ราคาอาหารในฟู้ดคอร์ทก็ไม่ได้ต่างจากข้างนอกมากนะคะ อยู่ที่ประมาณ 40-60 บาทค่ะ แต่ชามใหญ่มากเลยนะทุกคน วันนี้เราสั่งเฝอเรือค่ะ ก็คือก๋วยเตี๋ยวเรือนั่นแหละ แต่ก๋วยเตี๋ยวเรืออะไรวะ มีกะปิให้ด้วย มีผักด้วย มีพริกให้ด้วย แล้วก็ไม่มีน้ำส้มสายชูให้ใส่นะ มีมะนาวให้บีบจ้า และสำหรับคนที่ชอบกินเบียร์นะคะ อยากจะบอกว่าราคาเบียร์กับน้ำเปล่าอ่ะ ห่างกันแค่ไม่กี่บาทเองค่ะทุกคน สมมุติว่าเบียร์ราคา 10 บาทเนี่ย น้ำเปล่าอาจจะ 11 บาทอะไรประมาณนี้ค่ะ ซึ่งรสชาติเบียร์แบบชาวลาวก็จะออกจืดๆหน่อยนะคะ แต่เขาจะมีหลากหลายประเภทให้เลือกค่ะ ก็ถือว่าเลือกได้ค่ะ ส่วนอันนี้อยากได้ขวดมากเลย แต่อยากจะบอกว่าวันนี้กินไม่ไหวค่ะ เพราะสะท้านสะเทือนมาจากเมื่อคืนก่อนแล้ว จะอ้วกตลอดเวลา อาพามาสำรวจราคาหมูที่ตลาดบ้างจ้ะ เนื้อหมูก็อยู่ที่ประมาณโลละ120 บาท ก็ถือว่าถูกกว่าบ้านเรานะคะ กล้วยหวีละ10 กว่าบาท โอเคค่ะ ถือว่าอยู่ได้ ให้ทายสิคะทุกคนว่าดวงพรซื้ออะไรกลับมาฝากแม่ที่บ้าน ใช่แล้วค่ะ ฟักแมว เด่นๆเลยที่จะเห็นขายกันเยอะทั้งตลาดหลวงพระบางและตลาดเวียงจันทน์นะคะ ก็คือปลาน้ำจืดค่ะ ก็คือปลาน้ำโขงนั่นแหละ อุดมสมบูรณ์และหลากหลายมาก
หมายเลขครับ
ขายเลขค่ะ ก็คืออันนี้คือ ให้ดูว่าฝันเห็นอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
โอเค แล้วขายยังไง
ถ้าพี่สมมติพี่ฝันเห็นหมูพี่ก็บอกผมผมจดให้แล้วพี่ก็บอกจำนวนเงินมา
อ่า อ๋อ ว่าหมูนี่ถ้าหมู มันก็จะมีเลขแบบนี้จะเอาเลขไหน
เลย ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าซื้อ 1,000นี่ สมมติว่าซื้อ1,000ได้ถ้าถูกได้กี่บาท
ถ้าถูกได้60,000 กีบ
อ๋อ คูณ60คูณ60,000ใช่ไหม
เลขสองตัวถูก1,100ได้60,000 กีบ
อืม
พันกีบ
โอเค งั้นพี่ซื้อเนี่ย เลขเนี้ย
ถูก
ต้องซื้อขั้นต่ำเท่าไหร่
ครับ 1,100 1,100ก็ได้
1,000ก็ได้
ใช่ครับ
งั้นพี่ลองซื้อตัวละ1,000ได้ไหม
ได้ครับ
โอเคไหนลองทำให้พี่ดิทำยังไง
เอาเลขหมูกับสาม
หมูนี่แหละค่ะ หมูก็จะมี3เลขนี้ โอ้โคตรเท่เลย เท่กว่าที่ไทยอีก ก็จะได้ใบแบบนี้มา
ได้ครับ
พี่ก็ต้องจ่ายตังค์ตามนี้3,000
ได้ครับ
โอเค น้องขายวันไหนนะจันทร์
พุธศุกร์
พุธศุกร์แล้วก็ออกวัน
จันทร์พุธศุกร์ออกวันเดียว
ออกจันทร์พุธศุกร์เหมือนกันอ๋อ
ใช่ครับ
เข้าไป search หวยลาวใน Facebook ก็ได้
ใช่ครับ
โอเค แล้วเมื่อกี้อวยพรว่าอะไรนะ
โซกโซกหมานหมานครับ
โชคโชคหมานหมานครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับ
เดินทางด้วยบัสเหมือนเดิมกลับสู่อุดรธานี บินด้วยแอร์เอเชีย FD 3357 สนนราคาไปกลับอยู่ที่ 406 บาท 80 สตางค์ ทางทริปนี้รวม 6,675 บาทนับตั้งแต่ก้าวขาออกจากบ้านเลยจ้า